A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer Stream Game นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาสอนทำให้ เกมซากุระเนี่ยมีภาพชัดขึ้นแล้วก็มีเงา มีแสงเงาแล้วก็ภาพเหมือนจริงขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนแรกนะคะ ทุกคนเราจะต้องทุกคนเห็นตรงนี้ไหม3อันนี้ค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนไปอันสุดท้ายเลยนะคะ กดไปที่อันสุดท้ายเลยนะคะ กดอันนี้เลยนะคะ กดลงไปนะคะ ทีนี้ภาพมันก็จะชัดขึ้นแล้วนะคะทุกคน วิธีที่ทำให้มีเงาในเกมซากุระนะคะ ตอนนี้คือยังไม่มีเงาใช่ไหม ให้เรากดไปที่เมนูนะคะทุกคน กดลงไปที่เมนูปุ๊บมันก็จะขึ้นในหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดไปที่ตั้งค่าตรงนี้เลยนะคะ กดลงไปนะทุกคนก็เลื่อนขึ้นนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ให้ทุกคนติ๊กถูกตรงนี้เลยนะคะทุกคน ติ๊กไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงานะคะ นี่ไง มีเงาแล้วนะคะทุกคน
Wow.
เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนทำให้มีขีดสีดำที่ตัวนะคะ ก็คือกดไปที่เมนูเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ กดไปที่เมนูเสร็จทุกคนกดไปที่ ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนกดไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วเรานะคะก็จะเลื่อน ให้สุดเลยนะคะทุกคนเห็นคำว่า outline ไหมคะ ให้คนติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วทีนี้ ที่ตัวของเราก็จะมีเส้นขีดสีดำนั่นเองค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ที่ถนนของเรานี่มีสมจริงมากขึ้นนะคะ ก็คือเรากดไปที่เมนูเสร็จก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ กดลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นในหน้านี้นะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็ให้เราเลื่อนไปสุดเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่า rainbow นะคะทุกคน นี่ตรงนี้เลยนะคะคำว่า rainbow แล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่า rainbow แค่นี้นะคะ ถนนเราเนี่ยก็จะสมจริงมากขึ้นแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ